สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ 21 เดือนสิงหาคม 2557 นะคะ พ.ศ. พุทธศักราช ปกติวันนี้ได้นัดกับคุณหนุ่มโคราชไว้ว่าเป็นรายการของคุณหนุ่มโคราช แต่ SM พยายามติดต่อก็เห็นสกายขึ้นขึ้นลงลงคงสัญญาณนะคะสัญญาณขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ติดต่อไม่ได้จริงๆ SM จะทำรายการนี้ SM จะ ติดต่อแล้วเตรียมเทคนิคเตรียมคอมล่วงหน้าไว้เลยประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ เพื่อขัดข้องอะไร SM จะได้หาหนทางแก้ไขได้แต่นี้ก็เห็นสกายเขาขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง พอเรียกไปก็ สายขาดอะไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวก่อนดูใครสกายใครเรียกมาเดี๋ยวก่อนนะคะ ใช่ค่ะสกายเขาขาดขาดในหายค่ะมันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ ติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะ SM ก็ ต้องจัดรายการเองนะคะ ก็ซึ่งรายการของ SM รายการบ่นวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ก็ไม่ได้จัดมาหลายวันแล้วเพราะ SM ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องการเมืองตอนนี้มันอัดอั้นอยู่ในใจเยอะพูดแล้วเดี๋ยวไหลแล้วก็ hardcore ค่ะ ก็ไม่อยากจะจัดนะคะ ทุกวันนี้ SM ก็ ติดตามข่าวสารภายใน นะคะไม่ค่อยได้ลงมาคุยหน้าเว็บ หรืออ่านข่าวตามหนังสือพิมพ์ที่ไม่อ่านเลยค่ะไม่อ่านคือฟันธงจบแล้วสำหรับ SM ดูของเราดูฝ่ายของเราเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวขอ SM ทักทายสมาชิกก่อนนะคะ ก็ SM ขอสวัสดีคุณว่าไงนะคะสวัสดีคุณเศรษฐยี่นะคะ สวัสดีคุณบุรพาไม่แพ้ SM ขอบคุณนะคะที่ช่วย SM ดูแลทั้งวันเลยนะคะดูแลทั้งวันอองสงสัยออกไปทำมาหากินนะคะเพราะต่อสู้มันนานแล้วหมดเนื้อหมดตัวก็ต้อง ไปหารายได้มาเลี้ยงชีพบ้างนะคะ ถ้าอองเขาอยู่ว่างๆเขาจะอยู่ช่วย SM ตลอด ก็หรือไม่งั้นก็เข้ามาดึกๆจนหลังจากไปทำมาหากินแล้วอะไรเงี้ยค่ะสวัสดีคุณสกายฟอลนะคะถ้า SM ติดต่อหนุ่มโคราชได้ก็จะเข้ารายการนะคะเพราะเห็นสกายเขาขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยเนี่ยสงสัยเขาสัญญาณเขาเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณแดงพุทธมณฑล3นะคะ สวัสดีทุก user ที่อยู่ในห้อง SM เวลานี้145 user นะคะ ที่ไม่ได้ login เข้ามาฟังรายการหรือมาเยี่ยมเยียนห้องนี้ก็ยินดีนะคะ แล้วก็วันนี้ SM ก็ มีเรื่องที่จะพูดเยอะต้องคิดว่าจะพูดอะไรเพราะ SM ชอบคิดก่อนพูดค่ะ เพราะทุกอย่าง SM จะอัดไว้ เกิดมีการฟ้องร้องอะไรกันขึ้นมาหลักฐานจะได้มีนะคะเพราะฉะนั้น SM จะพูดอะไรที่ คิดก่อนพูดค่ะ แล้ว พยายามที่จะไม่ไป วอลแวร์กับใคร แต่ช่วงนี้ SM โดนหนักค่ะโดนโจมตีหนักเป็นแรมเดือนแล้วนะคะ ซึ่ง SM ก็ปรึกษาภายใน ที่อยู่ในวงการนี้มานานๆแล้วอะ รู้ใครเป็นใครก็จะให้กำลังใจ SM นะคะแล้วก็อย่าบอกอย่าไปวอลแวร์ ในเมื่อ SM มาถูกทางอย่างนี้แล้วมันเป็นของธรรมดาที่จะถูกโจมตี นะคะ ก็วันนี้ก็ได้ปรึกษาเดี๋ยวนี้ SM นอนดึกนะคะเพราะว่ามีการ war room กันหลายๆประเทศซึ่งแต่ละประเทศเนี่ย เวลามันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นที่ออสเตรเลียเนี่ย เขาเพิ่งเที่ยง ของ SM ปาเข้าไป6 โมงเช้าแล้วค่ะ เขาเพิ่งตื่นไม่นานเนี่ย SM ปาเข้าไป6 โมงเช้าของเยอรมันนะคะของเยอรมัน แล้วก็6 โมงเช้าของเยอรมันก็คือเที่ยงของไทยค่ะ นะยิ่งอเมริกาก็ไปอีกเวลาหนึ่งเพราะนั้น คนที่อยู่ในยุโรปหรืออยู่ในต่างประเทศเนี่ย war room ห้อง SM เนี่ย โอ้โหเรียกว่านอนห่มผ้าคุยกันก็แล้วกันนะคะ เพราะเวลามันต่างกันนอนห่มผ้าคุยกันเรา war room กัน ตอนนี้ SM เดี๋ยวจะพูดถึงการต่อสู้ของห้อง smgermany ซึ่ง SM เนี่ยไม่ได้ค่อยลงมาคุยกับสมาชิกเห็นว่าสมาชิกที่เนี่ยประจำทั้งนั้นแล้วห้องเราไม่มีการมาด่าสาสีเสียหรือว่ามา ทะเลาะกันนะคะไม่มีสวัสดีค่ะคุณนันทาคะ Stand by เว็บพี่ SM มาทุกวันครับ <laughs> ไม่ค่อยโพสขอบคุณค่ะชื่อนี้ก็อยู่ในห้องนี้มานานแล้วนะคะคุณนันทา ก็ วันนี้ SM ก็จะพูดว่า SM เปิดใจก็ได้เปิดใจที่ไม่ได้ไปโจมตีใครนะคะ ไม่ได้กลัวค่ะแต่มันไร้สาระค่ะทำใจแล้วค่ะ ทำใจเพราะว่า คนที่อยู่เบื้องหลัง SM ก็ให้กำลังใจเยอะแล้วอยู่ในวงการต่อสู้นี้มานานแล้วอ่ะ เขาก็รู้อ๋อ SM มาถูกทาง มันของธรรมดาที่ SM ต้องถูกโจมตีนะคะ ปกติอย่าไปสนใจเขาบอกอย่าไปสนใจเราเดินเส้นทางของเรา นะคะ ก็มันเป็นอย่างนี้ว่า SM คิดอยู่นะคะที่จริง SM พูดอยู่เสมอว่า SM หมดใจแล้วในการต่อสู้ มึนด้วยถ้าจะลุกขึ้นมาต่อสู้อีก SM มึนค่ะ คือ SM ทุ่มเททั้ง เงิน ที่ต่อสู้มาไม่เคยขอสมาชิกค่ะ ห้องนี้ไม่เคยขอสมาชิกและก็ไม่เคยขอบริจาคสมาชิกในการ ทำเว็บไซต์นี้ นะคะไม่เคยนอกจากสมาชิกจะบอกพี่ SM ถ้ามี อุทกภัยนะคะหรือมีอะไรเนี่ยสมาชิกพี่ SM ห้องเราจะไม่ช่วยเขาบ้างเหรอถ้าสมาชิกยื่นข้อเสนอมา SM เอางั้นเหรอถ้าเอาอย่างนั้นก็โอเคส่งตรงเลยนะคะไม่มีการส่งเงินผ่าน SM ค่ะ เพราะ SM นั่งอยู่ต่างประเทศเหตุการณ์เกิดอยู่ในเมืองไทยส่งไปถึงตรงเมืองไทยคนที่เป็นต้นตอที่จะ ทำเรื่องนี้ก็ส่งไปตรงนั้นเลยนะคะเรื่องการเงินจะไม่ผ่าน SM ค่ะ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเนี่ย SM คิดหนักคิดหนักคือโดนโจมตีอย่างหนัก สะเสียเทเสียเลย คือทำใจและทำใจว่า มันออกจากปากใครก็อยู่ติดคาปากคนนั้นนะคะ ต้องทำใจแบบนี้ แล้วเกี่ยวกับ การที่คนที่อยู่ในวงการนี้มานานๆต่อสู้มานานก่อน49อีกค่ะที่ให้กำลังใจ SM นะเพราะเขาติดตามห้อง SM อยู่ ติดตามห้อง SM เยอะผู้ใหญ่ติดตามห้อง SM เยอะค่ะแล้วก็ให้กำลังใจ SM นะคะเขารู้ผลงานของ SM รู้การต่อสู้ของ SM ไม่เคยเรื่องการเงินไม่เคยขอใครมีแต่ถูกโกงค่ะมีแต่ถูกโกงนะคะสวัสดีครูบ้านนอกนะคะ แล้วก็SM ก็เลยต้องมานั่งตั้งต้นใหม่ค่ะ ตั้งต้นใหม่ว่าจะต่อสู้ยังไงวะเนี่ยแพ้ยังยับเยินแบบเนี้ย จะไปยังไงวะเนี่ยไปไม่เป็นละ ไปไม่เป็นละ อีกอย่างหนึ่ง SM บอกก่อนว่าจิตใจ SM ยับเยินมากถึงแม้ว่า SM จะนั่งอยู่ในที่สบายในประเทศเยอรมันการเป็นอยู่ SM สบายไม่ขาดเหลืออะไร แต่ว่า SM สงสารคนที่อยู่ในประเทศ ที่ถูกล่าถูกอุ้มนะคะ ติดคุก สงสารเขาค่ะ แต่ต้องมาทึกเห็นผลทำไมเราโดนขนาดนั้นมันมีที่มา SM ยิ่งโกรธหนักเลยค่ะที่มาก็พวกเรากันเองค่ะ ถ้าเราแพ้เพราะศัตรูนั่นเป็นการต่อสู้ธรรมดาที่ต้องทำใจว่าเราต่อสู้ มันไม่แพ้ก็ชนะมีสองอย่าง แต่การต่อสู้ที่เราแพ้ยับเยินเนี่ยผลมาจากฝ่ายเราค่ะ ผลมาจากฝ่ายเรานี่เจ็บแค้นมากแล้ว SM รู้ว่าใครเป็นใคร ใครทำอะไร SM ต่อสู้มา สมัยราชประสงค์นี่หนักมากนะคะแล้ว SM เนี่ย อยู่ถามอยู่คุยกับ ตรงเลยค่ะสายตรงค่ะ ไม่ใช่เอาข่าวข้ามมาจากหนังสือพิมพ์มาพูดคุยหนังสือพิมพ์ไม่อ่านเลยค่ะ ข่าวก็ไม่ดูค่ะ สายตรงค่ะ ข้องใจอะไรถามตรงเลย นะคะถามตรงแล้วเขาก็ติดตามห้อง SM กันทั้งนั้น นะคะรู้ว่า SM เนี่ยทุ่มเทโดยที่ไม่ เป็นตัวตัวเองอะในโลกประชาธิปไตยอะ SM อยู่มานานค่ะ เราเป็นตัวตัวเองเรามั่นใจว่าเราทำอะไรที่ถูกต้องและถูกในกฎเกณฑ์ของกฎหมายค่ะ สำคัญที่สุดค่ะ การจะเป็นนักประชาธิปไตยเราต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายของประเทศนั้นๆค่ะ ถึงเราจะอยู่อีกประเทศหนึ่งเราก็อย่าไปล่วงเกินเขา อย่าไปหมิ่นประมาทเขาทุกประเทศมีกฎเกณฑ์การเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องเคารพในประเทศนั้นเหมือนกันว่าเขามีกฎหมายอยู่ของเขาอย่างนั้น แต่ว่าในเรื่องไม่ยุติธรรมหรืออะไรมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาโต้ตอบหรือมาต่อสู้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็ต้องดูกฎหมายของในประเทศนั้นด้วยค่ะ เราต้องเคารพในกฎหมายของประเทศนั้นด้วย แต่เราต่อสู้ด้านที่ ในประเทศมันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ในกฎหมายอ่ะมันนอกกฎหมายเกินเหตุ อันนี้เป็นเสียงที่เรามาตั้งจุดที่ต่อสู้ตรงนั้น นะคะแต่ส่วนอื่นเราเคารพเรายังเคารพอื่นๆ นะคะต้องแยกแยะให้เป็นค่ะ เสร็จแล้ว SM ก็มาตั้งต้นที่จะต่อสู้ใหม่โดยที่สมาชิกในห้อง SM ยังอยู่เหมือนเดิมเหนียวแน่นเหมือนเดิม ให้ก็ไม่เอา SM ต้องอยู่ ก็SM ต้องอยู่ก็ต้องอยู่แต่ขอคิดก่อนขอตั้งต้นก่อนว่าจะไปรูปไหน การต่อสู้ของ SM เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะเพราะว่า ครั้งสุดท้ายที่เราแพ้ยับเยินเนี่ยมันมีผลที่ทำให้ SM ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ นะคะหนึ่ง SM ไม่ต่อสู้เพื่อคนใดคนหนึ่งค่ะ ไม่ต่อสู้เพื่อคุณทักษิณด้วยค่ะ แล้ว SM สามารถจะพูดอย่างเปิดอกเลยค่ะ คุณทักษิณมีส่วนที่ทำให้เราแพ้ด้วยค่ะ มีส่วนค่ะเขาเป็นหัวขบวนค่ะเขาเป็นหัวท่อน้ำเลี้ยงค่ะ ในเมื่อเขาคุมขบวนการไม่ได้เขาจะมาคุมประเทศได้ยังไงคะ ขบวนการต่อสู้เรามีแดงทั้งแผ่นดินแดงเป็นแสน นะคะเขาคุมหัวขบวนของเขาไม่ได้ในเมื่อเขาเป็นหัวยอดของหัวขบวน SM ตรงนี้ SM ไม่เอาแล้วค่ะ SM ไม่เอาใครจะเอาก็โง่แล้วค่ะ เพราะคุณทักษิณไปแค่นั้นไปไม่สุดซอยค่ะ สู้ไปต่อรองไปสู้ไปต่อรองไป ถึงเวลาจะสุดซอยก็ไม่สุดซอย เก่งๆกลางๆต่อรองไปมันไปอีกอะไรเงี้ย SM ไม่เอาด้วยค่ะ พูดอย่างเปิดอกนี่ SM ไม่เอาด้วย มันจะเราจะต่อสู้เพื่อคนใดคนหนึ่งที่เขาเป็นนักธุรกิจ แล้วการต่อสู้ของเราคนที่เสียหายที่สุดคือคนจนคนรากหญ้าค่ะ ตายเหมือนผักเหมือนปลาตายกันเป็นกือค่ะ เขาเลือกเอากลุ่มของเขาคัดเอากลุ่มของเขาออกไปที่เขาเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี นะคะ SM รู้หมด SM สืบหมดเลยค่ะ สืบหมดเพื่อ SM บอกไม่เอาแล้วแบบนี้ไม่เอาเด็ดขาด ไม่เอาเด็ดขาด นะคะอ้าวในประเทศ ขยับกันไม่ได้ ในประเทศขยับกันไม่ได้คนบางคนที่เป็นนักสู้ก็ยังต้องหลบลงดูกันอยู่ในประเทศ ขยับกันไม่ได้เลย SM รู้หมดทุกอย่าง SM สู้มาถึงขนาดนี้ไม่มีใครเปลี่ยนเส้นทาง SM ได้ค่ะ SM ต่อสู้นี่เพื่อคนในชาติค่ะเพื่อคนในชาติกลับมาเป็นพี่น้องกลับมาอย่าทะเลาะกันอย่ามาแยกแยะคนในชาติมันจะมีมือที่สามเข้ามาค่ะ มือที่สามก็เอานี่จะเอาอเมริกานี่จะเอาจีนบ้าแล้ว นะฮะประเทศเราเป็นประเทศที่เนื้อหอมที่มีสมบัติมากมายในพื้นแผ่นดินไทยเรา มันเป็นระบบของในประเทศชาติเราเองนะฮะมันเป็นระบบในประเทศชาติเราเองที่ทำให้ ประชาชนแล้วทำให้การเมืองเป็นไปแบบนั้นค่ะประชาชนเดือดร้อนไปด้วย กับไอ้เรื่องการเมืองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสลดใจและเป็นสิ่งที่น่าเสียใจมาก แต่เวลานี้แบ่งฝักเป็นฝ่ายทะเลาะกันคนที่นั่งอยู่ต่างประเทศที่รักประเทศชาติสลดใจกันมากค่ะแต่ก็มีคนที่อยู่ในประเทศชาติ เขา อยู่ต่างประเทศ ยังไม่ได้ คือไม่ทิ้งความเป็นไทยอะฮะ ยังไม่เข้าไปในการที่จะเป็น ประชาธิปไตยนะฮะยังหมักมุ่นอยู่ในคนไทยที่ระบบเดิมๆถึงจะแม้จะอยู่ในต่างประเทศนะมาต่อสู้ก็ยังติดอยู่ในบุคคลนะติดอยู่ในบุคคลเพราะหวัง ติดสอยห้อยตามเลียตีนเข้าไปค่ะพูดง่ายๆเลียตีนค่ะนี่ฉันไม่เคยใช้คำหยาบนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นคน aggressive ค่ะ จากการที่ถูกโจมตีเรื่องเสียหายหายเรื่องไม่ใช่สักอย่างเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ การเมือง แพ้ไปหมดอย่างเงี้ย SM ก็แพ้ด้วยค่ะ มันเป็นผลกระทบที่ SM ต้องแพ้ด้วย ทั้งที่ SM มีใจทุ่มเทอย่างมากเลย การที่มานั่งทำเว็บเฝ้าเว็บเนี่ย คนเดียวใครนึกว่าโอ้โหทีมงานของห้อง smgermany นี่เยอะแยะมาก SM นั่งจัดรายการเองนะฮะทำ YouTube เอง นะฮะ ภายในเนี่ยโอเค SM มีเทคนิคที่เป็นเพื่อนที่ สู้อิสระอะฮะสู้